สวัสดีครับเพื่อนๆชาวอาชีวศึกษาทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนของสถานศึกษา อาชีวศึกษา ทั้งภาครัฐ และภาคเอกชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครับ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นี้ สถานศึกษาอาชีวศึกษาจะมีการจัดรูปแบบการเรียนการสอน 3 รูปแบบด้วยกัน ประกอบด้วย แบบออนไซต์ แบบออนไลน์ และแบบผสมระหว่างออนไซต์และออนไลน์ รายละเอียดในแต่ละแบบนั้นจะเป็นยังไง มาดูกันครับ รูปแบบแรก เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน หรือออนไซต์ที่เพื่อนๆทุกคนคุ้นเคยกัน แต่ในสถานการณ์โควิด 2019 นี้ สถานศึกษามีรูปแบบการจัดชั้นเรียนดังนี้ครับ แบบปกติเข้าเรียน 100% รูปแบบนี้จะทำได้เฉพาะสถานศึกษาที่ตั้งในพื้นที่สีเขียวนะครับ แบบสลับเวลาเรียน ช่วงเช้าและช่วงบ่าย แบบสลับวันเรียน เรียนแบบวันเว้นวัน แบบสลับสัปดาห์เรียน เรียน 1 สัปดาห์ หยุดเรียน 1 สัปดาห์ ทั้งนี้จำนวนเพื่อนๆในห้องเรียนจะต้องไม่เกิน 20 คน และต้องเป็นไปตามประกาศของศบคแต่ละจังหวัดด้วยนะครับ รูปแบบที่ 2 เป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งจะมีการใช้แพลตฟอร์มการจัดการเรียนรู้ที่แตกต่างกันไป แต่ละสถานศึกษาดังนี้ครับ Microsoft Teams Google Classroom Moodle Two Classroom Video Conference อาทิเช่น Zoom Google Meet รวมทั้งมีการใช้แอปพลิเคชันอื่นๆ เช่น Line Facebook ด้วยนะครับ การเตรียมตัวเพื่อนๆจะต้องดาวน์โหลดโปรแกรมที่สอดคล้องกับที่คุณครูในแต่ละสถานศึกษาเลือกใช้นะครับ จะได้ไม่พลาดการเรียนรู้เนื้อหาในแต่ละรายวิชา เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ และรูปแบบสุดท้ายก็เป็นรูปแบบผสมผสานนะครับ ที่สถานศึกษาเลือกใช้ได้ทั้งแบบออนไซต์และแบบออนไลน์ เนื่องจากการจัดการศึกษาอาชีวศึกษา หัวใจสำคัญคือการฝึกทักษะฝีมือครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆชาวอาชีวศึกษาทุกคน ปลอดภัยจากสถานการณ์โควิด 2019 และได้เรียนรู้ตามแนวทางใหม่แบบ New Normal อย่างมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ